อีกาในรังหงส์ บทที่31สีตา เขายื่นมือให้นางจับตามจิตใต้สำนึก นางรีบกุมไว้ ข้าฝันถึงเจ้า นางถามเสียงแหบเครือ เพียงฝันเห็นข้าเท่านั้นหรือ เพียงฝันเห็นเจ้า ฝันว่าข้าหัวเราะที่เจ้าอายุจะ30อยู่แล้ว ยังตะกะกินเหมือนเดิม ทำเอาตัวเองคันคะเยอไปทั้งตัว ข้าตะกะกินจนเป็นนิสัยแล้ว แก้เท่าไหร่ก็ไม่หาย นางยอมรับอย่างหน้าตาชื่นบาน เขาเล่าต่อด้วยเสียงนุ่มนวล ในฝันเจ้าก็พูดแบบนี้ ข้าตอบว่าไม่เป็นไร หากเจ้าคัน ข้าจะเกาให้ก็แล้วกัน แล้วเจ้าก็ถอดเสื้อผ้าออก นางหัวเราะเสียงใส อาจเป็นเพราะเขาเพิ่งตื่นจากนิทรา เสียงจึงแหบพร่าทว่าอบอุ่น คำพูดที่ออกจากปากชวนให้จินตนาการว่าเป็นความจริง แต่นางชอบภาพลวงตาแบบนี้ ชอบจนอยากจะให้เขานอนหนุนตักนางไปตลอดชีวิต ชอบจนนางอยากจะมองเขาไปตลอดชีวิตเลย ไม่ห่วงว่าภพหน้าจะเป็นเช่นไร ชาตินี้ขอนั่งมองเขาแบบนี้ไปตลอดชีวิต สีตา เขาลูบแก้มนาง มองข้าจนเบื่อหรือยัง ไม่เบื่อ ไม่เคยเบื่อเลย หยงจื้อ ท่านแค่นอนหลับไปพักเดียว แต่สีหน้ากลับดูสดใสอิ่มเอิบที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลึกลงไปในดวงตาเขาฉาบทาไว้ด้วยความปิติยินดี แต่เพียงแค่วูบเดียวมันก็ถูกปกปิดอย่างระมัดระวัง เขาดีใจอะไร พยายามปกปิดอะไร เพราะนางเรียกเขาว่าหยงจื้อกระมัง ในใจเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ข้ากำลังคิดว่าต่อไปในช่วงครึ่งชั่วยามของทุกปี ท่านก็นอนหลับบนตักข้าเถอะ เจ้าชอบมองหน้าข้าตอนหลับหรือ ชอบมากเลย ท่านหลับเหมือนเด็กทารก หากไม่รังเกียจช่วงเวลานี้ของทุกปี ให้ข้าเป็นหมอนของท่านเถอะนะ เขายิ้มจนตาโค้ง ประเสริฐ เจ้าเป็นคนพูดเองนะ นางยิ้มตาม นางเป็นคนพูดเอง นอกเสียแต่ว่าลิขิตสวรรค์ยากจะขัดขืน มิเช่นนั้น นางจะทำให้ได้ ในเมื่อนางอยากให้เขาอยู่ดีมีสุข ไม่ป่วยไข้ ถ้าเขาหนุนตักนางแล้วหลับอย่างสงบใจ ตื่นมาหน้าตาสดใสเช่นนี้ นางย่อมเต็มใจที่จะเสนอตัว หยุดคิดถึงความเป็นไปได้ว่าในอนาคตเขาอาจได้รับความสงบใจมากกว่าเมื่ออยู่กับหญิงอื่น ยามนี้เวลานี้นางไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแต่อย่างใด ไม่รู้สึกขุ่นเคืองที่เขาเห็นแผ่นดินต้าเว่ยสำคัญกว่านาง นางเพียงต้องการให้เขาอยู่ดีมีสุขเท่านั้น ก็จริง มีบางครั้งความรู้สึกน้อยใจจะกรุ่นขึ้น แต่เมื่อเห็นเขาเหน็ดเหนื่อยตรากตรำเช่นนี้ นางก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา โดยไม่คำนึงถึงสิ่งตอบแทนใดๆ เขาสบายดีนางก็สบายใจ เขาหลับได้อย่างสงบใจ นางก็ปลาบปลื้มยินดี แล้วนางยังต้องน้อยเนื้อต่ำใจอันใดอีกเล่า พอทำลายม่านบางๆชั้นเดียวที่ยังเหลืออยู่ในความคิดได้ ความขัดขืนปฏิเสธที่ฝังลึกอยู่ในใจมานานก็พลันสลายไป นางโพ่งขึ้นว่า ข้าตัดใจทิ้งท่านไปไม่ได้จริงๆ หือ อะไรนะ น้ำเสียงนั้นงุนงงอยู่บ้าง ใช่แล้ว ยังมีฉงอี้อีกคน อะไรนะ นางไม่ได้มองเขา แต่มองออกไปนอกหน้าต่าง ท่านพ่อตายไปเมื่อปีที่แล้ว แต่ซีเซียนยังมีสีจือกับสีหุย ปกติถึงพวกเราจะไม่เคยไปมาหาสู่กัน แต่ทุกคนก็คือครอบครัวของข้า ข้าก็คิดถึงพวกนาง อะไรนะ เสียงนั้นถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า นางเอียงคอครุ่นคิด ตังกุย ตังกุย กลับสู่จุดเริ่มต้น กลับสู่จุดเริ่มต้น ถ้าหากกลับคืนสู่จุดเริ่มต้น หมายถึงกลับไปต้าเว่ย หมายถึงกลับไปอยู่ข้างกายท่าน ไม่ใช่กลับไปยังโลกแห่งความตาย จะดีเพียงไรหนอ พริบตานั้น ร่างหลี่หยงจื้อที่นอนหนุนตัก พลันสลายกลายเป็นหมอกจางๆกลุ่มหนึ่ง เปลวไฟเริ่มแผดเผาอยู่รอบกายนางอีกครั้ง พระอัครมเหสี สีตาสะดุ้งเฮือก เศษเสี้ยวความทรงจำสมัยเด็กพลันผุดขึ้นในสมอง พี่รองอย่าเข้ามา เวลาท่านเข้ามาใกล้ ตงกุยจะไม่สบายไปทั้งเนื้อทั้งตัว สีหุยน้อยร้องห้าม พี่รอง ตงกุยต้องการให้ข้าบอกท่าน ผู้ชายที่2 วันก่อน ขอสมัครเข้ามาอยู่ใต้สังกัดท่าน เป็นพวกกระจอกงอกง่อย ความสามารถน้อยนิด มันแค่อยากใช้ท่าน เป็นคานดีดส่งตัวมันเข้าบ้านสกุลสี ท่านปฏิเสธมันไปจะเป็นการดีที่สุด ไม่ใช่ เจ้าไม่ได้ชื่อตังกุย เจ้าคือตงกุย ที่แปลว่ากลับสู่บ้านเดิม ทำไมข้าถึงจำเป็นตังกุยไปได้นะ ในเมื่อตงกุยหาข้าพบ ข้าก็จะกลับไปยังบ้านอันเป็นที่รัก กลับไปต้าเว่ย นางแผดเสียงตะโกนลั่น ในเมื่อพระอัครมเหสีตัดสินใจกลับต้าเว่ย ยังไม่รีบปล่อยนางออกมา เสียงปริศนานั้นตะโกนขึ้นแทบจะในเวลาเดียวกัน สีตารู้สึกเหมือนร่างกายถูกคนลากอย่างแรง เศษหินนับไม่ถ้วนร่วงกราวตามการเคลื่อนไหว ขณะมึนงงก็รู้สึกว่าบนร่างนางคล้ายมีของหยุ่นนุ่มที่เหม็นเน่าถูกลากตามออกมาด้วย มีคนวิ่งมาเตะเจ้าสิ่งนุ่มๆบนร่างนางออก อุ้มนางขึ้นอย่างเบามือ หันหน้าไปตะโกนว่า สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว ผ่านไป10 กว่าวัน แต่นางไม่เป็นอะไรเลย สีตา เจ้ามีดวงชะตาสวัสดิภาพราบรื่นจริงๆ หากมิใช่เพราะมีคนล้มตายอยู่บนตัวเจ้า ปกปักรักษาลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเจ้าไว้ น่ากลัวว่าป่านนี้เจ้าจะถูกฝังทั้งเป็นไปแล้ว เป็นเวินอีอี้ ท่านอ๋องแห่งเป่ยถังหรือนี่ เมื่อสีตาลืมตาขึ้น สิ่งแรกที่เห็นก็คือ ดวงหน้าดำคล้ำเล็กๆดวงหนึ่ง เป็นเด็กอายุ5-6 ขวบ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู ผิวกายคล้ำกว่านาง แต่สีหน้าแววตาอิ่มเอิบสดใส กำลังยืนอยู่ริมเตียง จ้องมองนางเขม็ง หากไม่มั่นใจว่าตนเองยังไม่มีลูก นางจะต้องนึกว่าเด็กคนนี้คือลูกในไส้ที่นางทำหล่นหายไปหลายปีแน่นอน ผิวสีเข้มเหมือนกันเปียบเลย แม่บุญธรรม เขาทักอย่างเขินๆอยู่บ้าง ลูบหน้านางเบาๆ จากนั้นอดใจไม่อยู่ ลูบหน้านางอีกครั้ง ท่านอาอ๋องสั่งไว้ว่า พอเห็นท่านตื่น ให้ข้ารีบบอกชื่อแซ่ตัวเอง ข้าชื่อฉินฉงอี้ ฉงอี้ นางเบิกตาโพลง ดิ้นรนจะลุกขึ้นนั่ง แต่ร่างกายไร้เรี่ยวแรง ได้แต่อาศัยเด็กน้อยช่วยพยุงตัวขึ้น อย่างทุลักทุเล นางจึงลุกขึ้นนั่งได้สำเร็จ เป็นไปได้อย่างไรว่าเจ้าคือฉินฉงอี้ เขามีท่าทางหงุดหงิดเล็กน้อย ก็ข้าชื่อฉินฉงอี้จริงๆนี่นา เหลวไหล ข้าเคยเห็นฉินฉงอี้มาก่อน ตอนนั้นเขาหน้าขาวๆตัวผอมๆ แขนขาก็เล็กมาก แต่เจ้าแขนยาวอยู่บ้าง ใบหน้าก็ดำ ผิวคล้ำคล้ายข้า เป็นไปได้ว่าเด็กคนนั้นถูกเวินอีอี้เลี้ยงดูไม่ดีตายไป เลยนำเด็กคนใหม่มาหลอกนาง หากข้าจะเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนให้ดูเหมือนหน่อย สีตา เจ้าคิดว่าตัวเองโง่หรือข้าโง่กันเล่า สีตาหันขวับไปทางประตูไม้ เห็นเวินอีอี้แบกตงกุยเข้ามา เขายังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน เพียงแต่สีหน้าแววตาดูกร้านโลกขึ้นมาก แล้วนางก็จดจ้องสายตาเขม็งไปที่ชายชื่อตงกุย ยังดูเหมือนเดิมไม่มีผิด ตอนเด็กนางเคยเห็นเขาไกลๆ แล้วก็ถูกสีหุยฉุดไว้ ไม่ยอมให้เข้าใกล้ นางจำได้ว่าตงกุยเกิดมาเหมือนน้ำนิ่ง ไม่อัปลักษณ์ขัดตา แต่ก็ไม่สะดุดตาอะไรมากนัก เวินอีอี้วางเขาลงบนเก้าอี้ ถามยิ้มยิ้มว่า ฉงอี้ มา บอกแม่บุญธรรมเจ้าสิ ว่าทำไมหน้าเจ้าดำแบบนี้ ฉินฉงอี้กระโดดขึ้นเตียง มานั่งข้างๆอย่างว่าง่าย พูดด้วยเสียงชัดเจนเจื้อยแจ้ว เพราะตอนที่ฉงอี้ยังเป็นทารก ได้รับพิษ แม่บุญธรรมช่วยเอายาถอนพิษมาให้ฉงอี้ ตัวเองจึงถูกพิษด้วย เมื่อฉงอี้กินยาแล้ว ยิ่งนานหน้าก็ยิ่งดำปิดปี แม่บุญธรรมเองหลังจากกินยาถอนพิษ หน้าก็ดำปิดปีเหมือนกัน ข้ายังไม่ดำจนถึงขั้นนั้นสักหน่อย นางแย้งพลางเพ่งสายตาสำรวจเด็กคนนั้น เป็นลูกของหัวหน้ากับพี่สะใภ้จริงๆหรือ ไม่เห็นเหมือนสักนิด และไม่เหมือนคนซีเซียนสักเท่าไหร่ หลังกินยาหน้าก็ดำแบบนี้นะหรือ ทำไมนางไม่เป็นเล่า หรือว่ากินยาแล้วต้องดำจริงๆ เพียงแต่ผิวนางค่อนข้างคล้ำอยู่แล้ว จึงสังเกตไม่ออก สายตาเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ฉินฉงอี้เบ้ปาก พลางโอดครวญ ตอนมองไกลๆมัวซัวเล็กน้อย ปีนี้ท่านอาอ๋องพาข้าจากเป่ยถังมาซีเซียน แล้วก็มาหยุดลงที่ต้าเว่ย ระหว่างทางเขาให้ข้าทดลองกินยาสารพัดชนิด บอกว่าหากพบยาที่ข้ากินแล้ว สายตาดีดุจเดิม จะเอามาให้แม่บุญธรรมกินด้วย แต่ว่าสายตาข้ายังไม่เห็นจะดีขึ้นเลยเวินอีอี้หัวเราะฮ่าฮ่า แม่บุญธรรมเจ้ายอมกินยาพิษเพื่อช่วยเจ้า เจ้าช่วยทดลองยาให้นางก็ไม่ขาดทุนอะไร เขามองมาทางสีตากล่าวต่ออย่างยิ้มแย้ม สีตา หลี่หยงจื้อขวัญกล้านักที่ยอมแต่งงานกับเจ้า ตอนข้าอยู่ที่เป่ยถังได้ยินข่าวนี้ยังนึกชมว่าเขามีความกล้า ถึงกับโยนคำเตือนที่ข้าให้ไว้ในอดีตทิ้งไป บัดนี้เห็นเจ้ายิ่งนานก็ยิ่งสวยสะคราน ข้ารู้สึกเสียดายจริงๆ สีตาขยับปาก อยากจะถามว่าทำไมเขามาปรากฏตัวที่ต้าเว่ย แล้วทำไมถึงอยู่กับตงกุย ทำไมแม้อยู่ในชุดอาภรณ์หรูหรา แต่กลับไร้ซึ่งสง่าราศีเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเหมือนอย่างแต่ก่อน ทำไมไม่มีภรรยาเก็บทั้งหลายคอยติดตามปรนนิบัติรับใช้ ทว่าสุดท้ายนางก็เพียงแต่พูดประชดว่า หากข้าถูกฝังมานาน10 กว่าวัน สารรูปคงซูบซีดสกปรกดูไม่ได้ ท่านอ๋องช่างมองความงามคนทะลุเนื้อหนังมังสาได้เก่งจริงๆ หากถูกฝังอยู่นานขนาดนั้นจะมีชีวิตรอดมาได้อย่างไร เวินอีอี้เหลือบไปทางตงกุย ซึ่งยังมีท่าทางอ่อนล้าแวบหนึ่ง อธิบายแทนว่า ตอนที่ข้าเดินทางผ่านซีเซียน ถูกแม่ทัพหญิงแห่งโลกันไหว้วานให้รีบนำตัวตงกุยมาต้าเว่ย เมื่อ19 วันก่อนเพิ่งจะเดินทางมาถึง ก็พอดีได้ยินข่าวว่าพระอัครมเหสีสีตาถูกภูเขาถล่มฝังทั้งเป็นอยู่ในเขตอำเภอเต๋อซิ่ง ที่นี่คืออำเภอเต๋อซิ่งใช่หรือไม่ แน่นอนว่าไม่ใช่ ที่นี่อยู่ห่างจากหุบเขาที่เกิดเหตุหลายสิบลี้ พอข้าได้ข่าวก็รีบรุดไปดู ตอนนั้นอำเภอเต๋อซิ่งใช้กำลังทหารทั้งหมดที่มีอยู่ขุดหาเจ้า แต่สภาพภูมิประเทศแบบนั้นไม่มีทางที่จะขุดเจ้าออกมาได้สำเร็จ นางถามอย่างงุนงง แล้วท่านกับตงกุยช่วยข้าออกมาได้อย่างไร ตงกุย เจ้าไม่ใช่พอเข้าใกล้ข้าก็จะอาเจียนหรอกหรือ ตงกุยหน้าขาวเผือดต้องใช้แรงไม่น้อยกว่าจะพูดออกมาได้ พระอัครมเหสี ท่านเพิ่งรอดพ้นจากความตาย พลังหยินในร่างมีมาก ข้าจึงเข้าใกล้ท่านได้ เมื่อพลังหยินในตัวท่านจางหาย ข้าก็จะต้องหลบไปให้ไกลเช่นเดิม สีตาตาโตอ้าปากค้าง หมายความว่าที่สมัยก่อนเจ้าหลบหน้าข้าเป็นเพราะ เดิมทีข้าสมควรเป็นคนของพระอัครมเหสี แต่ธาตุในกายข้าเอนเอียงไปทางหยิน ชะตาชีวิตมีคำว่าภูตผีปีศาจคล้ายคลึงกับของคุณหนูสาม จึงขอร้องให้คุณหนูสามรับตัวข้าไว้ชั่วคราว รอจนพระอัครมเหสีจำเป็นต้องใช้งาน ตงกุยก็จะปรากฏตัวขึ้น สีตาเบิกตากว้าง นี่ก็คือเหตุผลที่สีหุยทนอยู่ร่วมห้องเดียวกับนางไม่ได้กระมัง ไม่ใช่เป็นเพราะรังเกียจเดียดฉันนาง ฉงอี้มองตงกุย แล้วก็มองแม่บุญธรรมที่ได้พบหน้าครั้งแรก เด็กชายกระโดดลงจากเตียงไปรินน้ำชาส่งให้แก่ทุกคน พอมาถึงสีตา เขาก็คลานขึ้นเตียง ป้อนแม่บุญธรรมที่ดูซูบเซียวผอมโกร่งและไม่งดงามน่ามองเท่าบรรดาภรรยาเก็บทั้งหลายของท่านอาอ๋อง สีตามองเด็กชายอย่างซาบซึ้ง ฉงอี้หน้าแดงก่ำ เขาชอบสายตาแบบนี้ของแม่บุญธรรมมาก ดังนั้นจึงกระโดดลงจากเตียงอีกครั้ง ไปยกชามยาที่วางทิ้งไว้จนอุ่นมาส่งให้ สองตาสุกใสมองนางอย่างเป็นห่วง สีตาขี้ยิ้ม รู้สึกเอ็นดูเด็กคนนี้ขึ้นมาจับใจ หัวหน้าที่อยู่ในปรโลกสมควรตายตาหลับแล้ว หลี่หยงจื้อกับนางจะต้องมีคนหนึ่งยอมไว้เนื้อเชื่อใจพึ่งพาคนอื่นบ้าง หาไม่แล้วคนขี้ระแวงสองคนมาอยู่ด้วยกันย่อมไม่ส่งผลดีต่อต้าเว่ยเป็นแน่ ในเมื่อหลี่หยงจื้อไม่ยอมเปิดใจเชื่อใจใคร ถ้าอย่างนั้นนางก็ขอทำหน้าที่นี้เสียเอง นางจะเชื่อวนอีอี้ว่าฉินฉงอี้คือลูกของหัวหน้า นางลูบศีรษะเด็กน้อยเบาๆ เขาหน้าแดงก่ำไปถึงใบหู คะยั้นคะยออย่างเขินๆ แม่บุญธรรมกินยาเถอะ นางยินยอมให้เขาป้อนจนหมด จึงหันไปทางตงกุย ถามเสียงอ่อนโยนว่า อาจารย์ตงกุยช่วยข้าไว้ได้อย่างไร ตอนนั้นชีวิตของท่านแขวนอยู่บนเส้นด้าย เป็นตายพอกัน ข้านั่งทำพิธีอยู่ที่นี่เพื่อหยุดยั้งท่านก่อนจะก้าวไปสู่แม่น้ำลืมเลือน ทีแรกเข้าใจว่าเมื่อเรียกท่าน ท่านจะตามข้ากลับสู่ต้าเว่ย บ้านอันเป็นที่รักอย่างราบรื่น มิคาดถูกท่านสะดุด เอาชื่อที่เรียกผิดว่าตังกุย เข้าใจว่าข้ามาพาท่านกลับคืนสู่โลกแห่งความตาย หลังจากได้เรียนเวทมนต์คาถา ข้าพบว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม จะต้องมีเหตุผลที่มา คำว่าตังกุยนั้น พระอัครมเหสีใช้เรียกเป็นชื่อข้าก็จริง แต่ในใจจะต้องแปลความหมายเป็นการกลับสู่โลกแห่งความตาย เพราะความรู้สึกผิดที่สะสมอยู่ในใจ เมื่อท่านมีความคิดเช่นนั้น คาถาที่แรงกล้ากว่านี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะเหตุนี้ถึงต้องเสียเวลาไปร่วม10 วันเศษ จนความคิดท่านเปลี่ยนไป นึกถึงคำว่าตงกุยขึ้นมาได้ ข้าจึงดึงท่านกลับมายังโลกคนเป็นอย่างปลอดภัย วนอีอี้ชี้ไปยังใบกล้วยที่กองสุมอยู่ด้านนอก อาจารย์ตงกุยบอกว่าภายในต้นกล้วยของต้าเว่ยมีพลังหยินสามารถใช้เป็นสื่อชักนำคนออกจากโลกแห่งความตาย เจ้าก็โผล่ออกมาจากกองใบกล้วยพวกนี้แหละ ข้ากับฉงอี้เป็นคนลากเจ้าออกมา รู้ไหมว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาข้าร้อนรุ่มกุ้มใจมาก กลัวจะลากออกมาได้เพียงศพเน่าเฟะแขนขาด มิคาดบนตัวเจ้ากับมีศพอีกศพทับเอาไว้ จึงปกป้องร่างเจ้าไม่ให้ได้รับอันตราย ฉงอี้นำศพนั้นไปฝัง และตั้งป้ายวิญญาณนิรนามให้เขาแล้วด้วย รอจนเจ้าลงจากเตียงไหว ค่อยไปกราบไหว้เขาสักครา แน่นอน นางสังเกตว่าขณะที่วนอีอี้เล่าเรื่อง สีหน้าดูแปลกพิกล มีหรือเขาจะไม่รู้สึกอะไร กระทั่งนางฟังแล้วยังขนลุกซู่ นางอยากจะถามเหลือเกินว่าเป็นความจริงหรือเท็จกันแน่ ทำไมร่างนางมาโผล่ในที่ซึ่งห่างไกลที่เกิดเหตุหลายสิบลี้ หรือว่าพวกเขาช่วยนางมาจากเต๋อซิ่ง แล้วซ่อนตัวนางไว้ที่นี่ จากนั้นแต่งนิยายหลอกนาง แบบนี้ยังค่อยฟังดูเข้าท่ากว่า แต่นางรู้ว่าตงกุยทำเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้ได้ สีหุยคุกคีอยู่กับคนมีพลังพิสดารไร้คำอธิบายมาตั้งแต่เด็ก บางครั้งยังเคยบอกว่าเห็นเทวดาหรือภูตผีปีศาจ นางได้ยินได้ฟังมานานเข้าก็เริ่มชิน เพียงแต่คราวนี้ผู้ที่มีประสบการณ์คือตนเอง จึงรู้สึกว่ามันช่างน่าเหลือเชื่อเสียนี่กระไร ตงกุยกล่าวเสียงอ่อนโยน พระอัครมเหสี เมื่อหลายปีก่อน คุณหนูสาวมาต้าเว่ยเคยบอกท่านแล้วว่า หากท่านจากไปตั้งแต่แรก ไม่ยอมเป็นพระอัครมเหสีของต้าเว่ย ชีวิตนี้พวกเราจะไม่ต้องเจอกัน แต่หากท่านเป็นพระอัครมเหสี ปีที่อายุ 25 มีเคราะห์ข้าจะช่วยท่านเต็มที่ แล้ววันหน้าเมื่อถึงคราวท่านสิ้นอายุขัย ข้าก็จะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าท่านอีกครั้ง นางฟังจบก็ตะลึงอึ้งไป เขาพูดเป็นในว่าเวลาที่ได้พบนางอย่างใกล้ชิด จะมีเพียง2 ครั้งในชีวิตเท่านั้น เพื่อนางเขาต้องยอมลดตัวอยู่ใต้สังกัดของสีหุย และก็เพื่อนางเขาต้องเดินทางเป็นพันลี้เพื่อมาช่วยเหลือ นี่เป็นเพราะพรหมลิขิตกระมัง หากเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนนางยังเป็นเด็ก มีคนยอมติดตามอยู่ใต้สังกัดนาง ทุ่มเทจิตใจและสติปัญญาในฐานะที่ปรึกษาในสังกัด เพื่อรับใช้นาง นางจะต้องยินดีแทบคลุ้มคลั่ง ยามเดินไปไหนมาไหน สามารถยืดอกเชิดหน้า แต่นับตั้งแต่รับตำแหน่งพระอัครมเหสี นางก็เริ่มรู้ว่าเมื่อมีอำนาจอยู่ในกำมือ ก็ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตคนมากมาย จริงอยู่ว่าลูกน้องคนสนิทยิ่งมีมากก็ยิ่งทำงานได้สะดวกขึ้น แต่นางกลับกลัวว่าหากวันใดตัดสินใจการใดผิดพลาด จำนวนคนมากมายที่ทุ่มเทจิตใจทำงานให้นางเหล่านั้น ก็จะต้องรับเคราะห์กรรมไปด้วย ตงกุยที่อยู่ตรงหน้าดูอ่อนแอแทบปลิวตามลม แต่เขาต้องสิ้นเปลืองวันเวลาครึ่งชีวิต เพื่อรอโอกาสขจัดเคราะห์ให้นาง นางคู่ควรหรือ นางละอายใจนัก รู้สึกแทนเขาว่าไม่คุ้ม คนเราไม่ควรถูกพันธนาการด้วยพรหมลิขิต ควรมีชีวิตเพื่อตนเองจึงจะถูก ตงกุยเหมือนจะอ่านใจนางออก เขายิ้มน้อยๆ พระอัครมเหสีมีความคิดเช่นนี้ ถือเป็นบุญของประชาชนต้าเว่ย พระอัครมเหสี ชีวิตเกิดจากธรรมชาติ แต่ชะตาชีวิตอยู่ที่ตัวเองกำหนด ตอนนั้นหากท่านเลือกที่จะจากไป วันนี้ก็คือสีตาในอีกโฉมหน้าหนึ่ง ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับตงกุยอีก ก็เช่นเดียวกับข้า หากตอนแรกข้าไม่ยอมมาที่นี่ ตอนนี้พระอัครมเหสีก็เป็นเพียงดวงวิญญาณดวงหนึ่งในโลกแห่งความตายเท่านั้น และจักรพรรดิต้าเว่ยก็จะต้องขาดพระอัครมเหสีคอยเคียงข้าง คนใกล้ชิดที่อยู่รอบตัวพวกเราล้วนถักทอสายใยแห่งความสัมพันธ์ต่อกัน เหมือนกับตาข่าย ต่างคนต่างถือปลายเชือกไว้ ใครคิดจะวางมือ ก็ไม่อาจถือโทษโกรธเคือง เพราะเรื่องเช่นนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน นางนิ่งอึ้งไป อาจารย์หยวนถูทำนายว่าท่านมีดวงชะตาสวัสดิภาพราบรื่น แล้วพระอัครมเหสีเข้าใจคำว่าสวัสดิภาพราบรื่นอย่างถ่องแท้หรือไม่ สีตาถูกถามเช่นนั้นก็งงงัน มองไปทางเวินอีอี้ แล้วก็มองฉงอี้น้อยที่นั่งอิงแอบเล่นแขนเสื้อนาง คิดอยู่ครู่หนึ่งจึงคว้ามือดำๆของเด็กชายไว้ พลางตอบอย่างยิ้มแย้ม กว่าท่านอ๋องจะได้กลับเป่ยถังมิใช่เรื่องง่าย แต่ตอนนี้จากบ้านเกิดมาไกลเป็นพันลี้ แสดงว่าต้องประสบเคราะห์กรรมครั้งใหญ่เป็นแน่ ตงกุย เพื่อข้าท่านต้องพำนักอยู่กับสีหุยยาวนาน เพื่อรอคอยโอกาสนี้ ส่วนฉงอี้ตอนยังเป็นทารกก็เกือบจะต้องม้วยมรณา ดังนั้นเทียบกับข้าแล้ว พวกท่านล้วนลำบากกว่าเล็กน้อย ดวงชะตาสวัสดิภาพราบรื่นของข้านับว่าได้มาไม่เสียเปล่าจริงๆ พระอัครมเหสีคิดได้แบบนี้ก็ประเสริฐ คำทำนายของอาจารย์หยวนถูเป็นแค่จุดจบของพวกที่ไม่ยอมเลือกและไม่ยอมมานะบากบั่น ไม่สามารถทำนายอนาคตของใครได้จริงๆหรอก ตั้งแต่เล็กท่านไม่เคยยอมแพ้ต่อคำทำนายของอาจารย์หยวนถู ตรงกันข้ามกับมุมานะ พยายามกว่าคนอื่นหลายเท่า แม้ไม่ยินยอมพร้อมใจจะเป็นพระอัครมเหสีแห่งต้าเว่ย แต่หลายปีมานี้ท่านก็ยังทุ่มเทจิตใจเพื่อต้าเว่ย คำว่าสวัสดิภาพราบรื่นนะหรือ บางคนมีชีวิตสวัสดิภาพเรียบง่าย ราวผิวน้ำที่ไร้คลื่น แต่ในใจกลับเอาแต่คับแค้นในดวงชะตาที่จืดชืดไร้รสชาติของตัวเอง มีบางคนเกิดมาถูกคลื่นลมเคี่ยวกรำมาตลอดชีวิต แต่ทุกครั้งที่ผ่านอุปสรรคไปได้ เขาก็พายนาวาชีวิตผ่านลำนำสงบ พร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป ท่านว่าสำหรับพวกเขาแล้ว ใครคิดว่าตัวเองมีสวัสดิภาพราบรื่นมากกว่ากัน
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ